สวัสดีพี่น้อง ทุกสิขี้มันสิเชื่อมันคือเก่าแนวจะมาเว้า สิมาเว้ามีเรื่องสิเว้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ข้อยถามแหน่ซุมเจ้าเฮ็ดช่อง YouTube นะ ข้อยกดไลก์กดแชร์ให้ซุมเจ้านะ แล้วซุมเจ้าลงคลิปข้อยก็เข้าไปเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็กินส้มจนขี้แตกขี้แตนบ่มีฮอดคนเบิ่ง ได้อยู่บ่ห้าคน แต่บ่ท้อจักเทื่อดอกพี่น้องสู้ไปเรื่อยๆ สักวันมันต้องสำเร็จพี่น้องเอ้ยเฮ็ดช่อง YouTube นะ มือใหม่มือเก่าก็ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย กดติดตามก็เด้งออกเด้งเข้า ตอนนี้พาก็สามร้อยพี่น้องเอ้ย จะขอจักอีกจักเจ็ดร้อยก็บ่มี หายากสิหาจั่งใด จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ฝากเห็นใจบ่าวอ้วน อ้วนบ่าวลาวขี้ร้ายคนนี้เลยพี่น้อง นี่มันอยู่สวนคือเก่ามื้อนี้ มาหลายคลิปนี่ก็ขอจักห้าพันคนพี่น้อง ขอคักขอแหน่เลยเด้อ เอฟ ซี ทั้งประเทศไทยประเทศลาวเนาะ ทุกหม้องทุกบ่อน ผู้ติดตามสามร้อยกว่าคนตอนนี้ ขอ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง เพื่อบ่อ้วนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปแล้ว